ตะลุยข้อสอบศิลปะกลางภาค episode สอง รอบนี้จะได้กี่คะแนนกัน มาเริ่มกันที่ข้อที่ หนึ่ง สิ่งใดต่อไปนี้ตรงกับคำว่าสถาปัตยกรรมมากที่สุดกอไก่ หุ่นขี้ผึ้ง ขอไข่ โบสถ์คอควาย พระพุทธรูป งองู พระบรมรูปทรงม้า จริงๆ แล้วสถาปัตยกรรม ส่วนใหญ่จะเป็นอาคารหรือสิ่งก่อสร้าง ที่มนุษย์ออกแบบเพื่อมุ่งเน้นประโยชน์ใช้สอย ดังนั้นจากโจทย์ข้อนี้ โบสถ์จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ข้อที่ สอง ข้อใดไม่ใช่เอกลักษณ์ของงานศิลปะแบบคิวบิสกอไก่ ภาพส่วนใหญ่เป็นรูปทรงเรขาคณิต ขอไข่ แสดงมิติด้วยรูปทรง ขนาด การซ้อนกันภายในภาพ คอควาย มีลักษณะกึ่งนามธรรม คือมีตัวตนและไม่มีตัวตนชัดเจน งองู ส่วนประกอบของภาพจะเน้นเรื่องของแสงเป็นสำคัญ และคำตอบของข้อนี้ก็คือ งองู ส่วนประกอบของภาพจะเน้นเรื่องของแสงเป็นสำคัญ ซึ่งข้อนี้มันคือศิลปะแบบ impression ตัวภาพมักจะเป็นเรื่องราวธรรมดา แต่มีมุมมองที่พิเศษ ผ่านความงามของประกายแสงและสี เช่น Terrace at Night ของวินเซนต์แวนโกะส่วนอีก สาม ข้อจะเป็นศิลปะแนวคิวบิซึมทั้งหมดเหมือนกับภาพนี้เลย และข้อสุดท้าย ศิลปินไทยนำเปลวไฟเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ลายใดกอไก่ ลายกนก ขอไข่ ลายรักร้อย คอควาย ลายกระจัง งองู ลายดอกลอย ข้อนี้เหมือนจะง่ายนะ คิดออกไหมเอ่ย ถ้ายังไม่ออกก็ลองหยิบสีไม้ Master Art สีสวยทุกงานระบาย มาลองระบายลายไทยกัน และใช่แล้วคำตอบก็เหมือนกับภาพระบายสีนี้ กับลายกนกนั่นเอง ไหนใครได้กี่คะแนน มาคอมเมนต์บอก Master Art หน่อยสิ ส่วนวันนี้ขอไปก่อน บ๊ายบาย